สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาหาปลาไหลพันปีครับตรงนี้แหละ เดี๋ยว เมื่อวันนั้นตรงนั้นได้ประมาณ20กว่าตัวครับ
มันอยู่บวกกับบวกนั่นละไป
อุ้ยมีตอด้วย ไหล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  <laughs> หมู่บ้านหาได้บักหลายเลยลุง
บ่ได้มาแม่
โอ้ยเต็มเลยอ่ะ
ปลาไหลมันหลายอยู่แล้วอยู่นี่
อ่ะตักแรก ยังไม่เจอ
มันเบิดแค่นั้นบ่
โอ้ยมีหลาย
มันมีอยู่แค่นั้นล่ะ
แม่นบ่บวบนั่นบ่
เออ
โอ้ เพราะว่ามีหลายอยู่ดิ น่าจะแห้ว มันอยู่บนลึกดอกปลาไหลอ่ะ
มันอยู่เอานั่นล่ะ
มันอยู่แถวนั้นบ่
มันมีบ่วงน้ำอยู่หั่นนะตอน
เห็นบ่
ไหลลงมาหม่องเดียวนั่นล่ะ มีตัวใหญ่บ่
ตัวใหญ่มีตัวใหญ่เมื่อวาน
มีแค่บวกนั่นแหละ อะไรมันมีบวกน้ำมันมีหม่องเดียว
แกบอกว่ามีแต่บวกนั่นแหละมันว่า
แม่นบ่บ่แม่น แล่นไปอยู่ข้างในเบิดหรอบ่
อ๋อแม่นมันย่านวะ เดี๋ยว ผมดีๆก่อน
แต่กี้มันมีปลาตัว
บ่
ฮะ
ปลาหลายบ่
มันมีปลา
ปลาหลายบ่
อันนี้มีคนมาเอา
อ๋อ โอ้ สาธุคู่มานำ บ่มีจ้อย สงสัยมันหนีเบิดละมั้ง <laughs> เออ นู่น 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 นู่นน่ะ เดี๋ยว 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 โอ้ย โถมจ้อย มันแนมบ่เห็นบ่วะ <laughs> บ่มี